สวัสดีค่ะ เดือนเมษายนคือเดือนที่ร้อนที่สุด ช่วงนี้อุณหภูมิจะประมาณ สี่สิบ ขึ้นเกือบทุกวันเลยค่ะ แต่น้องๆบ้านสวนมีวิธีการคลายร้อนนะคะ ก็คือน้องเงินมาพาเฮงมีตังมีวิธีการคลายร้อนยังไง เราไปดูวิธีการคลายร้อนของน้องๆกันเลยค่ะ ตัวนี้ชื่อน้องพาเฮงนะคะ หรือฉายาของน้องก็คือพาเฮงคุณนายไฮโซคอนโดร้อยล้าน อ่า ฉายานี้น้องได้มาเพราะว่าน้องจะเป็นหมาที่ชอบขึ้นไปอยู่บนหลังคาตัวเดียวแล้วก็ไม่ชอบลงมาสุงสิงกับเพื่อนๆนะคะ คล้ายๆน้องจะมีโลกส่วนตัว น้องจะอยู่บนหลังคาก็นั่งชมวิวของน้องไป แต่อย่างที่บอก ถ้าน้องหลุดออกมาได้น้องจะชอบวิ่งไปลงปลักควายอย่างที่เห็นค่ะ ประหนึ่งว่าน้องเป็นควายหรือเป็นปลา น้องก็จะเล่นคลายร้อนของน้องอย่างเงี้ยค่ะ และพาเฮงมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งก็คือ พาเฮงเขาจะชอบขุดดินมากๆเลยค่ะทุกคน เวลาที่เราล่ามเขาเล่นกับเพื่อนๆข้างนอกเนี่ย เขาจะขุดดิน ขุดอยู่อย่างนั้นอะ ขุดทุกวันค่ะทุกคน จนอ่าขนาดหลุมที่เขาขุดอะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทุกวัน จนมีขนาดเท่ากับสระใบหนึ่งเลยนะคะทุกคน จนทำให้เรามีไอเดียก็คือพอเราเห็นน้องขุดได้สระหนึ่งใบ เราก็เลยไปหาซื้อ เขาเรียกว่าอะไร หาซื้อผ้ายางอะค่ะทุกคน ซื้อผ้ายางมาปูให้น้องแล้วก็ทำเป็นสระว่ายน้ำให้น้องเลย น้องก็เล่นกันอย่างสบาย ซึ่งสระใบนั้นก็คือพาเฮงเป็นคนขุดเอง น้องๆตัวอื่นช่วยเฮงขุดนิดหน่อย แต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสระใบนั้นคือเฮงเป็นคนขุดค่ะทุกคนทุกคนพร้อมที่จะไปดูสระว่ายน้ำของเฮงหรือยังคะทุกคนคะ ไปค่ะ เราไปดูสระว่ายน้ำของพาเฮงกัน
เฮงเป็นคนขุด <laughs> ของคุณนายเฮงเป็นคนขุดนะเนี่ย เฮงมึงทำได้ไงเนี่ย ขุดอ่างได้เบลอเลยว่ะ แล้วเฮงขุดเองด้วยนะสระนี้นะ ขอบอกเลย ว่าเฮงเป็นคนขุดเอง เก่งมากลูกเฮงเก่งมาก เก่งมาก <laughs> ดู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 อ่าอย่าทะเลาะกันเด้อ เล่นกันไปเล่นมาอีสองตัวนั้นแม่กลัวใจมันจังเลยวะ เอาเฮงติดพอแล้วพอแล้ว เป็นไงตังสนุกฉลานเนาะ แม่ต้องยึดขอบมัน พังไม่มีจิ้นดีเอาเล่นไปก่อนเลย เล่นกันนะไม่ใช่ทะเลาะกันจริงๆนะ ให้เล่นกันนะ เล่นกันนะคุณนายตัง ไม่ได้ให้ทะเลาะกันนะ พยางมันกระเพื่อม เอาละเว้ยงานนี้ หมากลัวละเว้ยพยางกระเพื่อมเว้ย หืมเฮงเริ่มกลัวแล้วเว้ย ดีกว่าไม่มีเล่นนะลูกนะ ก็มันลงแล้วค่ะลูกขาเออ ได้ ก็ดีกว่ามันเป็นน้ำคุณคุณคุณโอ้ยมึงจะเอาสระใหม่หรือไง อันนี้มึงก็ขุดจนได้ไปหนึ่งสระแล้ว จะขุดเอาใหม่อีกแล้วไอ้เฮงลี่นี่ อีคุณนายเฮงไฮโซนี่ มันอาจจะเอาสระใหม่แล้วลูกไม่ให้มันขุดพอ อย่าขุดพอแล้วเอง เฮง มาเร็วมาเร็วมาเล่นน้ำแม่จะให้เข้ากรงแล้วนี่แล้ว มาเร็วพอพอพอ เร็ว เร็วตามมาเฮงมา ลงสระเร็ว มาเร็วลงสระเร็ว มา เร็ว ตังเฮงมาเร็ว ลงสระลงสระเขาเลยเฮงวิ่งวิ่งวิ่งเฮง เฮงเร็วลงสระเร็ว ให้ตังขุดบ้างตังบอก หวงลุม เร็วลงสระนี่ เร็ว มา ลงสระลูก ห่วงหลุมห่วงหลุม ห่านห่านห่าน ห่านเป็นอะไร ไม่ดูให้มันแม่ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาแล้วโอ้โห ดูกันกระโดด มาแล้วมาแล้วมาลงมาลงเลยมาลงเลยพอแล้วให้เล่นอีกหน่อยนึงแล้วพอเลยนะ สระจากกุชชี่นี่ มาเร็ว เฮง
ขอบคุณที่รับชมวีรกรรมของน้องๆเด็กบ้านสวนนะคะ ยังมีวีรกรรมอีกเยอะแยะมากมายที่ยังไม่ได้นำเสนอ ไว้รอชมในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ